สวัสดีค่ะวันนี้มาสวสดมนต์กันเป็นวันที่5แล้วนะคะเพื่อนๆกับกิจกรรมความเพียรค่ะวันนี้เป็นวันที่หนะคะวันนี้วันที่25สพฤศจิกายน2567นณขณะนี้เป็นเวลา16นาฬิกาหนาทีค่ะมาสวสดมนต์ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ บัดนี้วันที่25พฤศจิกายนพุทธศักราช2567เป็นวันที่5ที่ข้าพเจ้า ยาดากองมณิชกุลชัยขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริษและมุลต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบูชาและอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอาาักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด บทที่หนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดาสะมันตาจักวาเรสุอัตตระาคาันันตุปาเทวตาสัทตัมมังมูนิราชสะ สุนันตุสักขโมขทางสักเคกเมจารุเปคิริกสิขารตาเตจันตาริเควิมาเนทีเประเทจะขามีตารุวะนคาหาเนเคหาวัตถุหิเคเต ภูมิมาจายันตุเทวาชาลัทธาวิสเมยักขาขันทับพนาคาติดทันตาสันติเกยังมูนิวราวาจานังสาธโวเมสุนันตุ ธรรมะสวัสกาโลอายมผาทันตาธรรมะสวัสกาโลอายมผะทันตาธรรมะสวัสกาโลอายมผะทันตาบทที่สองบทสวดนมัสการพระพุทธเจ้านะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดตรชนาคมพุทธังสารนางคาชามีธรรมังสารนางคชามีสร้างขังสารนางคาชามีทุติยามปีพุทธังสารนางคชามีทูติยามปีธรรมังสารนังคาชามีทูติยามปีสร้างขังสารนางคชามีตติยามปีพุทธังสารนางคชามีตติยามปีธรรมังสารนางคาชามี ตติยมปิสรังคังสารนางังคาชามีปทสวดสัจจกิติยาคาถา นัตถิเมสะระนังอันยางพุทโธเมสะระนังวรังเอเตนะสัจวัฒเชนะโสธถิเมโหตุสัพพทธานัตถิเมสะระนังอันยังธัมโมเมสะระนังวรังเอเตนะสัจวัฒเชนะโสธถิเมโหตุสัพพทธานัตถิเมสะระนังอันยางสังโฆเมสะวั สารนังวารังเอเตนะสัจวัชเชนะโสธิเมโหตุสัพพะทาบทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมยังพระควาสกเกสุวิหรารติปกับิละวัตถุสมิงมหาวนเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตทิงปัจจััิเตหิ พิกุสเตหิสัพเพหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยพุยเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัศนายาภิกุสังคันจัตถคโคจตุนนางสุทวาสกายนิยกานางเทวานังเอตหัตโศสีอาคังายังโขภะควาสกุเซขอภัยค่ะ พัควาสเกสุวิหารติกับปิรวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขังเคนะสัททิงปัญจมตเตหิภิกขสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจาโลกธาตุหิเทวตาเยุยเยนะสันนิปติตาติโหติ พระควันตังทัสสาายาภิกขุสังคันจะยันนูนะมยัมปิเยนะพระควาเตนุปัสสังกมือยามะอปิยังกะมิตวาพระควะตวสันติเกปันเจกะคาทะพาเซยามาติอัทโคตาเทวตาเซยทาปินามา เซยธาปินามะพลาวาปุริโซสัมมัญชิตังวาพาหังปะสาเรยยะปะสาติตังวาพาหังสัมมิเชยยะเอวามตาสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตารหิตาภะควะโตภุระโตาปาตุระหังสุ อัตโคตาเทวตาพะวัวตังอภิวาเทตว่าเอกมันตังอัททังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาพะวัวตาพะควโตสันติเกอีมังคาทังอภาสิมหาสเมโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตามหา อิมังธรมมาสัยมายังทักขิตาเยวะอปาราชิตตังคันติอัตะโคอปาราตาอัตะโคอปาราเทวตาภะคะวันโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตัตตาลาภิกขโวสมมาหะตัมมาทังสุจิตังอัตโนอุชุกามังคุ สาธิวเนตานิขเนตว่าอินทรินายิอินทริยานิรักขันติปันธิตาติอัทถโคอัปาราเทว,วตาภขวโตวสันติเกอีมาคาทางอภาสิเชตวาคีารังเชตวาปาลิทังปารีข้างอันทลิอันขีลัง โอหาจเมเมชาเตตรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคาติอัทโคอัปาราเทวตาภควโตสันติเกอีมังคาทั้งอภาสิเย เกจิพุทธังสารนางคตาเซนาเตคามิสันติปาอปายาภูมิงปหายมานุสังเทหังเทวกายังปาริปูเรสันติติอาทาโคปะขวาพิกคูอามันเตสิเยพุเยนะพิกขเวทัสสุ โตกาธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตังทัสนายะพิกุสังคันจะเยปิเตพิกขเวอเหสตุอสุงอตีตมัทธานังอริหันโตสัมมาสัมพุทธาเทสัมปิพระวันตานังเอตปรมาเยวเทวตา สันนิปติตาอาเหสุงเสยยะธาปิมายังเอตาระหิเยปิเตพิกเวภวิสันติอาณาคตามัทธานาังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพะควันตานังเอตตาปารมาเยวเทวาตาสันนิปติตาอาพิพ เอาวิสันติเสยามาปีให้ไมหังเอตารหิอาจิคามิสามีภักเข,ขเวเทวกายานังนามานิกิต,ตายิสามีภิกขเวเทวกายานังนามานิเทศิสามีภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทัสาทุกัง มนาสิการธถะพาสิสามิตีเอวัมพันเตติโกเตพิกขพภะขะวโตปัจจัดโซสุงพะขะวาเอตะทัวจะสิโลกามุสิโลกามนุกัสามิยัตถภูมมา ตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพระรังปหิตาตาสมาหิตาปุทูสีหวาสันล,ลีนาลูมหังสาภิสัมมุโนโอทาตามนาสาสุทาวิปสันนะมะนาวินลาภโยปัญจสเตยะตวาวาเนกาปีละวัต ทเวอาโตตโตอามันติสัทธาสาวเกสสเสนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาะภิขโว ca pama karung sutawa putaasanang tes tuhu yaang asan naasanang a keta tak akuanghataringangekeang asa nama taung apekenanku bisaudadha อุตาอาหุงตันจะสับพังอภินญาญาวาวะกิตาว่าจักคุมาตโตอามันตยยสัทธาสาวะาเกส,าสาเสนวาระเตเทวากายาอภิกันตาเตวิชานาะภิกขโวเยโวหังกิยกิตายิสามิขิราหิอนุปภาโสสัต ตสาหัสสายว่าอยากคา้าภุมมากาปิรัตกาปิลวัฒวาอิทธิมันโตชุดติมันโตว,วันนาวันโตยาสัสีโนโมธมานาอภิกามุงภิกขูนางสมิติงว่านัง ชาสหาสาเหมวตายักขานานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสีโนโมธมานาอภิกามุงภิกขูนางสม,มิติงหวนางสาตาริคา ติสหาสะยักขานาัตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสีโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนางสมิติงหัวนัง เจตโซลัสสหัสยาค้านานตะวันนิโนอิทธิมันโตชุดิมันโตวันนวันโตยาสัสีโนโมทมานาอภิกามูมภิกูนางสมิติงวนาง เวสามิตาปัญจสตายกข้านานตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสีโนโมทมานาอภิกามุงพิกูนางสมิติงหัวนางกุมพิโรราชกาไิโกเวปุลละสะนิเวสนังพือโยนังสัตสหัสสร้างยากขานางยาริ ายิรุป,ปัสสติกุมพิโราาโโโราชกะหิโกโซปาคสามิติงวานังปุริมันจัติสังราชาทตารโทปับสาสติคันทับพ,พานังอธิปติมหาราชายาสสีนุตโซปุตตาปิตาสภาวะโห อินทมาอินทนามามหาพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสิโนโมทะมานาอภิกามุงพิกคูนังสมิติงวานังทักขีนันจะทิสร้างราชาวิรุณโหตับปะสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายะสสิโซ อุตตปิตสสะพะหาโวอินทะนามามหภาภลาอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยะสสีโนโมทมานาอภิกามุูพิกขูนางสม,มิติงหัวนางปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปะโคปัสสาสติ นาคานางอธิปติมหาราชายศสสิโซปุตตาปิตสะพะหโวอินทนามามหาพลาอิทธิมันตชุดติมันโตววันนวันโตยศสสิโนมธมานาอภิกามุงพิกคูนังสมิติงวนังอุตรัญจะทิสังราชากุเวโร ตับปัสสาสติยค้านังอาทิปติมหาราชายสัสิโซพุตตาปิสัสสะพะหะโวอินทะนามามหาภลาอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยสัสสีโนโมทธมานาอภิกามุงพิกขูนางสมิติงวนง่นังอุริมะทิสังตัธรัตโท ทักกิเนาวิรุธโกปัชิเมาวิรุปะโคกุเวโรอุตตรังทิสังจัตตาโรเตมหาราชาสมมันตาจัตุโรทิสาทัทธละมานาอัดทางสุวเนปกาปิลวัฒเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจนิกาสถามายากุเกนดุ เวเกนตุวิทูวิภูจะภูโตวิภูจะวิภูตโตสหจันทนูกามีเศโทจะกินนุวันดุนิมันดุจะปะนาทโทโอปามโยจะทเทว,วสุตโจตจะมาตาลิจตเตจิตตเสโนจะคันทโพนะรูราชาชโนูสะโพ,พ อาคูปัญจสิโคเจวติมพารูสุริยาวัชาสาเอเตจันสะจันเยจราชาโนคันทัพพาสหราชุพิโมธมานาอภิกามุงพิกูนางสมิติงวนานังอัทาคูนภษา,านาคาเวสราสหตันชากาตัมพระสัารตาาอาคู ปายาคาสหายาติพิยามูนาทัตาราธาอาคูนาคายาส,สีโนเอราวันโนมหานาโคโซปาคาสมิติงวนานัง เยนาคราเชสหสหารันติทิพาธิชาปักขิวิสุทธตุคูเวหายสาเตวานมัฉปปตตาจิตาราสุปันนอิติเตสนามังอภิยันตทางรา นาคาราชานามาสิสุปันโนเมมะมะกาสิพุทโธสันหาหิวาเจหิอุปะวะหายันตานาคาสุปันนาสารณมะกลางสุทังชิตาวชิรหัาเทนะสมุทัยสมุทังอสุราศิตาพาตารวาสววสเสนะ เซเตอิทิมันโตยาสสิโนกาลกันชามหาพิสมาอสุราธานเวคาตาเวปจิตติสุจิติจะปหาราโทนมุจีสหัะตันจะพระริปุตตานังสัพเพเวโรจะนามกาสันในหิตวาพาลิงเซนังราหุพัทธมุปะขมุง สมาโยธานพิพัทธันเตภิกขุนางสม,มิติงวะนางอาโปจะเทวาปทาทวีเจ้าเตโชวาโยอัทาคมุง วารุณาวารุณาเทวาโสโมจยัสสาสหเมตตากาุณากายิกาอาคูเทวายาสีโนเทเสตเตทัสธากายาสเพนานตตวันนิโนอิทิมันโตชุดิมันโตวันนวันโตยาสีโนมูธมานาอภิกามุงพิกคูนางสมิติงว่านาง เวนดูจะเทวาสหะลีจะอสมาจะทุเวยมาจันทัสสุปนิสาเทวาจันทามคูปุรักขิตาสุริยสุปนิสาเทวาวิสุริยมาคูปุรักขิตานักขิตานิปุรักขิตตว่าอาคูมันทลละวลาหกา วะสูนางวาสโวเสโทสโกปาคะปุรินทะโททะเสเตเทะสทากยาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสีโนโมธมานาอภิกามูภิกขูนางสมิติงวานางังอะทาคูสหภูเทวาชะละมะขิสีละ สิคาลิวะอริธักาจะโรชาจะอุมมาบุปพานิภาสินนวารุณาสาหะธัมมาจะอัจจุตาอาเชนะอาเชฉันกาสุเลยยรุ จิราอาคูอาคูวาสวนีนิส,สิโนเทสเตทัสาทากายาสัพเพนานตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันณวันโตยาส,สสิโนมูธมานาอภิกามุงพิกคูนางสมิติงวานังสมานาสมา หาสมานามานุสามานุสุตมาคิด ทาปะทูสิกาอาคูอาคูมนูปะทูสิกาอาทาคูหะระโยเวเทว,วาเยจะโรหิตวาสิโนปารคามาหาปารคาอาคูเทว,วายะสิโนเเทเสตทสาธากายาสัพเพนานตตวันนิโนอิทธิมันโต ชุดติมันโตว,วันนวันโตยาสสีโนมูธมานาอภิกาบุงพิกขูนางสมิติงวาน an um ังสุกกาการุมมาอรุณาอาคูเวคนาสะสหะโอทาตาคายาาปาโมคขาอาคูเทวาวิจักขนาสาธามัตตาหาลักชามิสกาจยัสสีโน ธนายังอาคาปะชุนโนยทิสาภวะอภิวัส,สติทเสเต,เตทาสาทากายาสาเพนานตตะว,วันนิโนอิทธิมันโตชุดติมันโตว,วันนวันโตยะสัสีโนมูทะมานาอภิกามุงพิกคูนางสมิติงวานางัง